สวัสดีครับ วันนี้ก็รีวิวอาหารกล่องอีกแล้วนะครับ เป็นข้าวคลุกกะปินะครับ กล่องนี้ราคา 20 บาทนะครับ เรียกได้ว่า ราคาถูกน่ารับประทานทีเดียวนะครับ ในกล่องก็มีหมูหวานนะครับ มีหมูหวาน มีมะม่วงดิบนะครับ มะม่วงดิบ หั่นเป็นฝอยนะครับ มีไข่เจียวนะครับ เจียวเป็นแผ่นบางๆ แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นะครับ มีส่วนของผักนะครับ ผักเท่าที่เห็นก็คือ มีถั่วฝักยาว หอมแดง พริกแดงนะครับ น่าจะเป็นพริกขี้หนูนะครับ จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นะครับ มาดูปริมาณกันบ้างนะครับ จะมีข้าวคลุกกะปิผัดด้วยน้ำมันนะครับ ประมาณ 2 ถ้วยตวงนะครับ ลุงได้ลองตวงส่วนอื่นๆ นะครับ ก็จะมีหมูหวานประมาณ 2 ช้อนกินข้าวนะครับ ไข่เจียวในตวงได้ประมาณ 3 ช้อนกินข้าว มะม่วงดิบหั่นฝอยก็ประมาณ 2 ช้อนนะครับ ผักหั่นรวมกันนี้ก็ประมาณ 3 ช้อน เวลากินเราก็คลุกเข้าด้วยกันเลยนะครับ มากินข้าวคลุกกะปิด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Lung supot คุณนายตื่นสายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ